Time to listening ถึงเวลาต้องฟังสวัสดีครับลูกเพจ The State Time ครับ Time to listening นะครับวันนี้กลับมาพบกับผมเช่นเคยแล้วก็คนเดิมครับจาก EP ที่แล้วพี่อ้อยพอใจกิจถาวรตัดของเรานะครับยังคงอยู่กับผมซึ่งได้เกิ่นไปแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ EP ที่แล้วว่า มันสนุกกับพี่อ้อยคุยสนุกแล้วก็แบบมีเรื่องที่อยากให้เล่าเยอะแยะมากมายเลยต้องขออนุญาตลูกเพจแล้วก็ขออนุญาตพี่อ้อยด้วยขอต่อเป็นอีกอีพีหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็อีพีที่แล้วเนี่ยบอกกับคุยกันไปแล้วว่าโอเคมาเป็นผู้ประกาศได้ยังไงแต่ว่ามีอยู่หนึ่งสิ่งซึ่งผมแอบรู้มาแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องรู้ว่าพี่อ้อยเป็นคนใต้ใช่<แ>คนนครศรีธรรมาราชค่ะเออคนใต้เนี่ยสำเนียงเพราะแล้วก็ทนเสียงผมชอบบ้างทนเสียงของความแบบเป็นคนใต้เขามีความแบบ มันเป็นดนตรีอ่ะอพี่ใต้แต่ละที่นี่จะมีอะไรที่แตกต่างกันสมพี่ใต้นครแต่ถ้าใต้สุราษฎร์ก็จะอีกแบบหนึ่งเช่นใต้สุราษฎร์สายถ้าเป็นคนใต้พูดสายยางนะสา้ย,ยางสาย,ยางแต่ถ้าคนสุราษฎร์ก็ไสาย,ยางสาย,ยางตู้เย็นมันจะเออเขื่อนตวัดเออเ,ออเหืนขึ้นตวัดขึ้นแต่ถ้าถ้าคนนครก็จะตู้เย็นตู้เย็นอ่า พัทลุงก็จะอีกแบบหนึ่งแต่ว่าอันนี้เรียนเรียนเสียงไม่ได้ถ้าเป็น,ถ,ปนถ้าเป็นทางทางใต้แบบสามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่เขาพูดภาษากลางภาษากลางด้วยแล้วก็เขาพูดภาษา,ายาวียาวียาวีวคะ่คะยใช่<ะ>ทีนี้ถ้าเป็นคนทั่วภาคกลางภาคอีสานหรือคนทั่วไปฟังภาษาใต้เนี่ยก็จะคิดว่าเหมือนกันหมดแต่ถ้าเป็นคนใต้กันเองเขาจะรู้ว่าแบบสำเนียงไม่เหมือนกันสำเนียงไม่เหมือนกันแม่นะนะผู้ประกาศขอนิดึงหน่อย ผู้ประกาศถ้าประกาศข่าวเป็นภาษาใต้หรือว่าลองอ่านข้อความาอะไรเป็นภาษาใต้มันจะออกมาเป็นยังไงคือ <c oughs> ถ้าอ่านข่าวเป็นภาษาใต้เนี่ยถ้าข่าวเขียนมาเนี่ยเราต้องมีการ <K> คือสำ,สำนวนต้องมีปรับตําบทความอะไรเงี้ยสมมติเราไปฟังทางใต้ที่เป็นดีเจเขาคุยเนี่ยเขาจะไม่คุยแบบภาษาเขียนมันจะเป็นภาษาปรับสำนวนให้เป็นถิ่นเกือบภาษาพูดใช่ใช่ให้เป็นภาษาพูดเพราะฉะนั้นมันจะยากหน่อยเอาแค่เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะคะที่ให้มาเนี่ยบอกว่า เป็นไทยกลางก็กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันอ่า <c oughs> อันนี้อันนี้อันนี้เป็นภาษาใ <c oughs> ต้นะครับลองลอง,ลองใต้บ้างกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทัด้งฟันอ่าคล <c oughs> ่องคล่องกว่าภาษากลางอีก <c oughs> <c oughs> ใส่อ,อารมณ์นิดหน่อยมันมันติดมันติดโอเคทีนี้พอได้เป็น อย่างอีพีที่แล้วเนี่ยเล่าเส้นทางแล้วกว่าจะได้เป็นผู้ประกาศไปถึงยังไงแล้วตอนสุดท้ายก็คือตบเลยว่าได้ย้ายกลับเข้ามาที่กรุงเทพมหาคนครและเียมาอยู่ส่วนกลางใช่ไหมพี่เออมาอยู่ส่วนกลางก็เป็นลูกน้องของคุณประพฤติสาครบุตรเป็นครูเลยนะ,ะ,ะท่านท่านเป็นครูแล้วก็ยุคพ,พี่เนะี่ยยังทันพี่ปีชาทรัพย์โสภาพอย้ายมาโอ้โหโคต<ด>รทึ่งเลยแบบแบบเก่งอะแล้วไม่มีการแบบ ห่วงวิชาครับนู่นนั่นนี่คือเวลาไปถ่ายทอดกับพี่ปีชาจําได้เอ,อเปิดประชุมสภาครับหลังจากที่เลือกตั้งเสร็จหือทั้งในโถงพระที่นั่งอนันต์น่ะเงียบกริบรอเวลาเสด็จเสียงพี่ปีชานะพูดปุ๊บปุ๊บปบ๊ไม่ดูด้วยไม่ดูบทอ,อื้อเราเนีแ่แบบยืนข้างหลังนี่หือไอดอลไอดอลแบบเด็กรยใหมเรียกแบบเป็นพี่ที่แบบ เปิดกว้างกับน้องอะ่ะไม่หวงแล้วก็สอนมีอะไรก็บอกเต็มที่เลย,ถ,เยถึงว่าเหมือนว่ารุ่นรุ่นพี่อ้อยเนี่ยกับอย่างรุ่นผมเนี่ยที่เข้าไปทํางานก็ก็ห่างแต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่ามากแต่ผมผมสังเกตได้ว่าคนผู้ประกาศหรือว่าระดับรุ่นพี่อ้อยพี่อ้อยพี่พินโยพี่ปูนเนี่ยจะจะมีนิสัยแบบเนี้ยก็คือหมือว่า สอนน้องไม่ไม่เวลามีอะไรบอกตลอดบอกหมดเลยไม่ไม่มีกักเลยแต่มาได้มาจากพี่ปีชาเยอะกันเยอะมากพี่ปีชาคือรุ่นพี่ๆเราได้มาจากรุ่นพี่อย่างคุณอดุลเดชสุจริตกุลคุณวิสูตรพจนล์คือรุ่นเก่านะฮะก็คือพี่มองอย่างนี้ด้วยพี่มองว่าถ้าน้องๆเก่งครับเราก็สบายคือพี่จะไม่มองว่าเอ้ยฉันไปนี่แล้วฉันต้องเด่นใช่ไหมมันเป็นทีมทีมเวิร์กเหมือนพอน้อง ซับเราได้เราซับน้องได้แต่คนมันต่างไปด้วยกันแล้วงานงานมันเดินแล้วมันสนุกทํางานมันจะมีชีวิตชีวามันสนุกค่ะพี่มองอย่างนี้นะตอนอ่านข่าวนี้่ครับเคยมีแบบมีปล่อยไก่มีปล่อยโป๊มีเรื่องอะไรตลกตลกมีจําได้ว่าวันนั้นเออยู่เวรคู่พี่ปีชารั์โสภาเสร็จแล้วพี่ก็คือช่วงเวลาข่าวต่างประเทศมันจะอยู่ในช่วงเจ็ดจุดหนึ่งเก้าเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที ก่อนอ่านข่าวต่างประเทศเราจะขานเวลาพี่ก็ไม่รู้อีท่าไหนวันนั้นขณะนี้เวลาสิบเก้านาฬิกาก็ตกใจแบบเงื่อแตกเลยทีนี้พี่ปีชาน่ะก็ออกมาน่ารักที่พี่บอกว่าน่ารักก็คือคุณไม่ต้องตกใจคุณพอดีปุ๊บมีโทรศัพท์เข้ามาเลยเราก็เอาแล้วผู้ฟังโทรมาไม่ต้องตกใจไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรับเองผมรับเองอืก็พี่ปีชาก็ช่วยเราก็อุ้ยเงือแตกพอตก เจอเพื่อนเพื่อนบอกโอ้วันนั้นฉันฟังอยู่ฉันนอนอยู่มนรุเนไปฉันตกใจหมดนึกว่าหลับลื่หลับจนถึงกับหลับนานมากเห็นวิ่งเช้ายังตุ่มหนึ่งไอ้อไอ้ไอ้ไอ้สุดสุดแล้วก็มีคนมาดูตัวที่ห้องด้วยนะบอกมาดูหน้าผู้ประกาศคนที่ขันเวลาผิดแต่สมัยก่อนอย่างยุคสมัยก่อนเนี่ยเวลา คือเวลาผิดเนี่ยมันผิดไปเลยแล้วมันเหมือนบางทีเราไม่รู้นะครับว่าเราเราด้วยความเราอยู่หลังไมค์แล้วเราไม่ได้เห็นผู้ฟังหรืออะไรเงี้ยคือเราจะไม่รู้แล้วมีคนฟังมากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยเราก็จะคิดว่าเอออาจจะไม่มีแต่พอผิดปุ๊บมันจะมีฟีดแบ็กกลับมาอีกคือคนฟังเยอะมากต้องเข้าใจด้วยว่าสมัยก่อนยุคพี่เนี่ยยุคพี่ตอนตอนต้นๆที่คือยุคนั้นวิทยุยังสําคัญสําคัญมากยังสําคัญคือเดี๋ยวนี้ลดน้อยลงไปตาม การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีโซเชียลมีเดียมีสื่อออนไลน์เพิ่มเข้ามาสื่อมันเพิ่มหลายแขน่งมากขึ้นใช่ใช่แต่ยุคยุคพี่นี่ยยังยังสําคัญอยู่เพราะว่ามันง่ายอะพี่เขาเรียกอะไรครับทานซิเตอร์ที่เวลาแบบคนต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะพกแค่ใส่ถ่านก็ไปไล่ไปนาไปต้องไช้แล้วก็มีเสียงตามสายค่ะทีนี้พอทํางานไปเงี้ยมีเหตุการณ์ที่แบบรู้สึกว่าเอ้ย งานนี้เรารู้สึกภูมิใจเรารู้สึกประทับใจมากกับการได้แบบได้ได้ได้ทำงานนี้อะไรโอ้หลายงานคือคือยุคพี่เนี่ยต้องบอกว่าพี่เนี่ยในยุคของรอเก้าครับคือจะถ่ายทอดงานพระราชพิธีเนี่ยเยอะมากแล้วก็พูดง่ายๆก็คือคือได้รับความไว้วางใจเจ้าหน้าที่จากวิทยุ แห่งประเทศไทยรกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยนะคะเวลาไปถึงนู่นนั่นนี่เราจะได้เข้าไปดูนู่นดูนี่เพื่อหาข้อมูลมาไว้เล่าแล้วเขาก็จะไว้วางใจตรงนี้เราภูมิใจว่าเราจะไว้วางใจในวิจารณญาณของเราว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูดเพราะว่าเวลาเราเข้าไปแบบนี้เราจะเห็นเห็นหมด,หมดเห็นหมดแล้วก็จะถ่ายทอดให้ผู้ฟังคือด้วยความเป็นวิทยุวเวลาถ่ายทอดมันต้องถ่ายทอดให้เห็นภาพใช่ใชต้องต้องพูดให้เห็นภาพ<ช>ทีนี้ก็ควรพูดไม่ควรพูดคือไม่ใช่ว่า อะไรมีอะไรไม่ควรเยอะแยะหมายถึงว่าควรจะเรียบเรียงคําพูดยังไงให้เหมาะสม,มให้สมพระเกียรติอันนี้ค่ะก็ก็จะภูมิใจแล้วก็จนกระทั่งว่าพี่ออกจากราชการแล้วตอนนั้นช่วงที่สวรรคตนะคะพี่ออกแล้วพี่กลับเข้าไปบอกหัวหน้าในขณะนั้นว่าพี่ขอมา<ข>อช่วยบรรยาย<ม>ขอมาช่วยบรรยายคือพี่มีความรู้สึกว่าพี่อยากทำถวาย<ม>ค่ะอันนี้คือความภูมิใจค่ะ คล้ายๆกันเพราะตอนอย่างตอนผมเพราะตอนนั้นผมก็ยังอยู่วิทยุอยู่ตอนรอเก้าเหมือนกันนะครับ <c oughs> แต่ว่ามีที่ประทับใจของผมเนะพี่คือตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นงานลอยกระทงแล้วตอนนั้นรอเก้าเนี่ยในหลวงรกาก็ยังประชวนแล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชใช่ซึ่งผมก็ตาม หมายถึงว่าเป็นส่วนข่าวที่ต้องอยู่ที่นั่นทุกวันเนี่ยก็เลยมีโอกาสหวงไม่ไม่คิดเหมือนกันนะพีว่ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยจะ,จะมีโอกาสอยู่ในอยู่ในพระราชอยู่ในพิธีลอยกระทงร่วมกับรอเก้าซึ่งแบบโอ้โหแบบเราให้รูปให้หลานฟังเนืคือมันยิ่งใหญ่สาหรับเรามากมันยิ่งใหญ่มันยิ่งใหญ่เพราะว่าคืออ่านข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยทั้งอ่านแล้วเราที่เราเห็นนะท่านทรงงานเยอะมากนะคะรแล้วทีนี้ เอ่อถามว่าเอ้ยเจ้าหน้าที่สวทไม่มีเหรอมีแต่ว่างานนี้ต้องระดมคนต้องระดมคนเราก็เลยยื่นความจํานงไปค่ะอืมนี่ครับจะเป็นอะไรที่แบบเป็นยิ่งใหญ่ะแล้วเราเล่าให้ลูกให้หลานฟังเนี่ยสุดยอดจริงๆทีนี้พอทํางานและหนึ่งวันปุ๊บวันที่พี่อ้อยตัดสินใจว่าโอเคเราจะพอกับงานตรงนี้และที่กรมและขอแบบแบบแบบเกษียณอายุตัวเองออกมาอะไรอย่างเงี้ยมันมีเหตุผลอะไรบ้างที่เราแบบถึงอยากเกษียณออกมาแล้วก็ ช,ชีวิตถึงอยากเะสิ์เพราะว่าราชกาจริงๆพี่ต้องบอกว่าพี่เป็นคนชอบทํางานทักษะครับงานที่ใช้พี่ไม่ชอบงานบริหารเพราวมาทํางานเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยมันก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นแล้วพี่จะเกลียดมากพอถึงช่วงกันยาตุลาที่จะต้องมีการประเมิอนน้องๆอแล้วก็ต้องมีการทําแผนทําอะไรนะแผนงานน,นู่นนั่นนี่คือมันไม่ใช่ทางมันไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบใช่ใช่ ถามว่าทําได้ไหมทําได้ไดแต่ไม่ได้มีความสุขกับมัน,นแล้วทีนี้อันนั้นก็ส่วนหนึ่งไม่ใช่ส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งก็คือสุขภาพด้วยอนั่งนานก็ปวดก้นกบสะเก็ดเงินใส่เสื้อสีคําไม่ได้สีมืดไม่ได้มันจะขาวเต็มไปหมดแล้วก็มีการตรวจพบอะไรบางอย่างที่อาจจะไปในทางที่แบบเรื่องสุขภาพเรื่องแบบเออเรื่องมะลงมเร็งอะไรงเงี้ยนะาาหลายหลายหลาย,หลายเรื่องหลายอย่างแต่พอออก แต่พอออกมานะมีสะเก็ดเงินเท่านั้นที่ยังยังยังคงเหลืออยู่อย่างอื่นนะหายไปหมดคือหายไปตอนไหนไม่รู้เอ้ยผอนึกอีกทีอ้าวพอเราเราเคยนั่งแต่ไม่ใช่รองช้ำนะคะเคยนั่งเราแบบลุกขึ้นยืนแล้วมันเจ็บฝ่าเท้าอ่ะเฮ้ยมันหายไปตอนไหนไม่รู้ตัวคือมารู้สึกอีกทีว่าเอ๊ะเราเคยนี่เคยเจ็บเคยเป็นนยมันสบายมันมันมันเหมือนสำออยอ่ะแต่มันหายแล้วก็ก็แล้วก็กะว่าจะออกมาแล้วก็จะใช้ชีวิตแบบแบบ ค่อยๆเหมือนกับคงเป็นที่แบบอยู่เงียบๆอยู่เป็ดตายายจแบบว่าเงียบๆไปอะนะฮะแต่สุดท้ายไม่ได้เงียบเลย <laughs> <laughs> เพราะ<พ>ว่าเนี่ยอย่างแบบอยู่ดีปุ๊บผมก็มาด้วยความมันเป็นยุคสมัยใหม่มันมีเฟซบุ๊กมันมีโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นเพื่อนกันในเฟซด้วยนะพี่อ้อยก็จะได้เห็นพี่อ้อยทํางาน หลังจากที่ออกมาจากผู้ประกาศแล้วอ่ะก็ยังกลับเข้าไปรับงานบ้างไปช่วยน้องๆบ้างแต่ว่ามีบางส่วนงานอื่นที่พี่อ้อยแบบเหมือนแบบเบนสายไปเลยเปลี่ยนไปเลยทั้งการเป็นนางแบบนี่นางแบบนะครับอุลลุพินี่นางแบบนะครับเราอยู่กับระดับนางแบบนะครับเราไม่ได้เป็นนางแบบทรรมลานางแบบอินเตอร์ด้วยนะก็คือเดี๋ยวพี่เล่าเล่าเริ่มแรกก่อนก็คือพี่เป็นคนที่บอกตั้งแต่ต้นว่าชอบถ่ายรูปแต่ว่าพี่เป็นคนที่ไม่เก่งเรื่องเทคโนโลยีพี่จะใช้โหมดวอโต้ ก็จะเก็บมาเรื่อยเพราะพี่มีความรู้สึกว่าวันหนึ่งที่เราออกจากราชการเนี่ยเราอาจจะมีความสุขกับภาพที่เราบันทึกไว้นะคะทีนี้พอออกจากราชการจังหวะนั้นน่ะทางกะสะทอชอเชิญพี่เกบเป็นกรรมการสอบผู้ประกาศซึ่งพี่ก็ไม่กล้าคิดไม่กล้าคาดหวังเพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าเป็นเป็นงานที่มีเกียรติครับอ่าพี่ก็ได้ทําตรงนั้นสวมพอดีซึ่งบางคนก็เข้าใจว่าพี่ลาออก เพื่อจะมาทําตรงนี้ซึ่งจริงๆไม่ใช่มันเป็นจังหวะมันเป็นจังหวะมันเป็นจังหวะพอดีซึ่งเราก็ไม่หนักใจเพราะว่าตอนอยู่กรมประชาสัมพันธ์เราก็เคยเคยทําหน้าที่เป็นกรรมการสอบผู้ประกาศอยู่แล้วนะคะทีนี้เลิกไปก็ตอนที่มันมีแก๊ปมีช่องว่างอ่าแล้วก็อะไรต่อแล้วรูปแล้วก็รูปภาพที่เราชอบถ่ายเนี่ยมันก็ได้ใช้ประโยชน์เพราะว่าทางมสทก็ได้เชิญให้เขียนหน่วยหน่วยการเรียนให้มสท เออเราก็ได้เอารูปตรงนั้นมาใช้ออออแต่ว่าใช้ได้ในในเรื่องของตำราแต่ว่าเอามาใช้ในวงการขายภาพที่พี่ชอบไม่ได้คือก่อนพี่ออกจากงานพี่ก็ไปสิงอยู่ในในกลุ่มของที่พวกขายภาพ h u t t ตอ,ตอ s t o c k อาใช่ไหมครับใช่ใช่ชตตไปสิงอยู่แล้วก็สะสมความรู้มาแล้วเราก็รู้ว่าอ๋อไอ้ที่เราถ่ายมาน่ยมันใช้ไม่ได้ <laughs> ถ้าจะถ่ายขายเนี่ย <laughs> ถ่ายเชิง,บบงธุรกิจมันต้องอีกแบบหนึง่งอ่าทีนี้ทีนี้พี่ก็ไป คือเป็นคนที่แบบเหมือนทําอะไรมันต้องมีครูอะร่ะเรียนรู้เองมันก็โอ้โหไม่รู้เรืเร่องเลยพี่ก็ไปสมัครเรียน<า>ไปสมัครเรียนทีนี้พอสมัครอันนี้จริงจังแล้วใช่ไหมก็ถือว่าเริ่มส,สักนิด<ล>นึงเพราะว่าว่างไงก็เอาไปสมัครเรียนซะหน่อยพอไปสมัครเรียนมันก็มีกลุ่มที่แบบว่าเออทําให้เรารู้ว่าภาพที่จะขายได้ดีเนี่ยก็คือภาพเป็นท<า>ี่นิยมก็คือภาพคนเป็นภาพคนปุ๊บทีนี้เขามีการจัดทริปในกลุ่มเนี่ยเขามีการจัดทริปทีนี้จัดทริปจริงทริปหนึ่งประมาณ ช่างภาพก็หัวหนึ่งสองพันถึงสามพันอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นตอนนั้นนะคะรูปละแปดบาทต่ําสุดแต่ตอนนี้สามบาทตอนนั้นต่าสุดแปดบาทพี่ก็เอ๊ะโอ้โหฝีมือก้องแก๊้งแบบเราเนี่ยทริปหนึ่งตั้งสองสามพันต้องขายได้ประมาณเป็นร้อยสองร้อยลูกเออแล้วเมื่ม <laughs> ะอะไหร่ฉัได้ใช่ไหม <laughs> พี่ก็เอ้เราก็หัวติ๊กต๊กติกต๊กตกพอเขามีถ่ายจัดทริปที่แบบว่า เอาอายุวัยเราเนี่ยผู้สูงอายุเพราะว่าตอนนี้มันเป็นสังคมผู้สูงอายุพี่ก็สมัครเลยสมัครเลยไม่มีการอายไม่มีการเหนี่ยมมีการฟอร์มทีนี้พอน้องเขาเรียกไปก็ครั้งหนึ่งพี่สมัครแค่ครั้งเดียวแล้วจากนั้นช่างภาพเขาก็คงบอกต่อกันนห่ะมีอะไรเขาก็เรียกมาเรื่อยมาทีนี้สักประมาณสามปีมั้งกว่าจะมีแบบคือรูปเราเนี่ยจะไปอยู่ใน พอร์ตของช่างภาพซึ่งพี่ก็แฮปปี้เพราะว่าช่างภาพที่เขาถ่ายเนี่ยพวกนี้จะเก่งครับถ่ายแล้วแลแบบสวยเอ้ยสวยถ่ายแล้วสวยถ่ายแล้วสวยพี่ก็ชอบคือ พี่ก็ชอบอ่ะแล้วพี่ก็จะขอภาพขอเลยพี่ก็เป็นคนขี้โม้ไงพี่ก็จะเอามาโพสในเฟซสนุกสนุกเป็นแอคทิวิตี้ของเราเออพี่พี่มีความสุขใช่ไหมครับทีนี้มันก็แบบความสุขราคาถูกอบพูดง่ายๆใช่ไหมแล้วเราก็มันความสุขที่มันหาได้ง่ายๆใช่ใช่แล้วก็เราพี่ก็เคยถามน้องๆว่าทาไมเรียกคือถามบางท่านเป็นอาจารย์ที่เรียกไปดเพราะว่าเคยสอนเงี้ยก็บอกว่าเออบุคลิกได้ออะไรอย่างเงี้ยก็เรียกไป อย่างอาทิตย์หน้านี่พี่ก็มีอีกนะโมโลเลยเออมีความสุขมีคิวคือค่าตัวน่ะก็อาจจะได้เป็นค่ารถ <S <S แต่ว่าสิ่งที่เราภูมิใจเนี่ยก็คือหนึ่งเวลาคนโหลดภาพไปใช้แล้วเวลาเห็นในโฆษณาต่างๆเนี่ยเฮ้ยมันอุย้ยแต่เราเห็นลิ่งเวลาเราเห็นตัวเองอะ่ะใช่ใช่เฮ้ยมัน มันโอเคเลยอ่ะแล้วพี่ก็ได้มีเรื่องโม้ต่ออีกใช่ไหม<ะ>สนุกชอบขน<ณ>าดพี่อ้อยเห็นตัวเองในภาพโฆษณาพี่อ้อยยังมีความสุขยอย่างผมอ่ะผมเห็นเวลาผมเห็นพี่อ้อยตามโฆษณาทเเี่ผ <c> ม <ười> เห็รู้สึกเฮ้ยคนนี้พี่อ้อยรู้จักรู้จักเนี้ยมันจะมันจะอบบารมณ์ประมาณแล้ว <c ười> เลยแล้วก,แวก็แล้วก็น้องๆคือบงางบางชิ้นพี่ก็ไม่เห็นครับน้องๆเขาเห็นนะเขาจะส่งมาเขาจะส่งมาบางทีนะ ชิ้นเดียวอะ่ะงานชิ้นเดียวส่งมาปุ๊ดหลายคนส่งมาพร้อมกัน <c oughs> มันก็เราก็ได้มีเรื่องคุยสนุกไป <c oughs> บางบางคนก็ถามเข้าวงการได้ยังไงพี่ก็จะบอกอย่างเงี้ยคือคือพี่ไม่หม่เรื่องคือบางคนอย่าบอกทริคนิดนึงครับ <c oughs> คือบางคนที่เป็นนางแบบของสต็อกเนี่ยภาพสต็อกเนี่ยบางทีคนที่เขาจะติดต่อโฆษณาจริงจังอะ่ะครับเขาอาจจะไม่ไม่ต้องการคือถ้าโฆษณาจริงจังอะ่ะมันจะได้แพงไงครับ <c oughs> สมมุติว่าคือมันต้องจ่ายค่าตัวเป็นเลทที่หนักกว่าเอารูปเนี่ยใช่ใช่ทีนี้พอปุ๊บเดี๋ยวพอเขารู้ว่าเราเป็นนางแบบสต็อกเนี่ยก็อ,อาจจะไม่เอาเพราะว่าหนึ่งเดี๋ยวสินค้าคู่แข่งไปโหลดภาพเราจากสตอ็อกจะมีรูปเราเดี๋ยวมีรูปเราแต่ตรงเนี้ยพี่ก็คิดว่าโอ้ยพี่อยู่มาจนจะหกสิบแล้วย,ยังไม่เคยมีใครจ้างเลยเพราะฉะนั้นเราก็เปนสนุกของเราไปเรื่อยๆออใช่ไหมเราไม่ซีเออใช่ไหมแต่ถ้าวันหนึ่งจะมีใครมาจ้างพี่ก็รับ ึ่งก็มีไม่ยังไม่มี <laughs> <laughs> รออยู่รออยู่ <laughs> อันนี้โฆษณาได้เลยนะครับ <laughs> ว่าใครต้องการจ้างพี่อ้อยแบบว่าเป็นชิ้นงานหลักๆชิ้นเดียวๆจริงๆรับนะครับรับรับหมดเลยทั้งงานละครงานไายแบบรับหมดเย, <laughs> มย่างอย่างงานลงเสียงเนี่ยพี่ก็ชอบครับ <laughs> อย่างทุกวันเนี้ก็บอกน้องน้องที่สาวทนะ <laughs> ว่ามีอะไรเรียกได้ พราะหนึ่งพี่ก็มองว่าเรากินทำนานอยู่ทำอะไรให้ประโยชน์กับกลมได้เรียกไปฟรีไปลงเสียงที่กลมอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้น้องเขาก็เรียกให้ไปลงเสียงสปอร์ตวันครูครับซึ่งพี่ได้ข่าวมาว่าได้รางวัลพี่ก็โอ้เราฟังแล้วเราก็แฮปปี้คืออาจจะเป็นรางวัลที่ที่ที่บทที่บทที่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรามีส่วนร่วมเราก็มีส่วนเราก็ภูมิใจเออแล้วก็ภูมิใจภูมิใจทีนี้พอตรงเนี้ยครับ พี่อ้อยมองว่าเจเนอเรชันของคนนะครับ uh huh. เด็กรุ่นใ,ใหม่กับเด็ก่นพี่อ้อยเนี่ยมันมีความแตกต่างกันไหมในเรื่องของการทํางานอนะไรเงี้ยเพราะทุกวันนี้เวลาผมคุยกับเพื่อนด้วยความที่เราเราจบมาแล้วเราทํางานไม่ตรงสายเราก็เลยจะมีเพื่อนที่ทํางานในหลายวงการอย่างเงี้ยครับเ uh huh. ขาก็จะบอกว่าออมันมีปัญหาในเรื่องของเจเนอเรชันเวลาการทํางานร่วมกับเด็กหรืออย่างเงี้ยอย่างพี่อ้อยเนี่ยอยู่ในมุมที่โอเคไม่ต้องมาซีเรียสเรื่องการทำงานเป็นแพลตฟอร์มแล้ว uh huh. ว่ามันก็จะมีเจอเด็กๆบ้างอะไรเง uh ี huh. ้ยพี่ พี่มองว่าวิธีคิดวิธีคิดการให้ความสําคัญอะไรบางอย่างเนะี่ยมันมันมันต่างกันก็ไม่ได้บอกว่าเขาผิดหรือเขาถูก <c oughs> อย่างอย่างของเราเนี่ยสมมุติว่าเราไปทําอะไรในรุ่นพี่มองมานิดนึงเราก็โอ้เสียวแล้วรุ่นพี่มองมาแต่ว่าในขณะที่เด็กๆเ,เขาจะมั่นใจม,ม,มั่นใจมีความกล้าทิดกล้าทํามั่นใจในตัวเองสูงแต่ทีเนี้ถ้ามองอย่างอย่างคนที่ สำนวนโบราณอาจมันร้อนมาก่อนน่ะคือในการทํางานน่ะมันไม่ได้ว่าเรื่องวิชาการโน้ตฮาวอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของคนด้วยครับมันเป็นเรื่องของคนด้วยการทํางานกับคนเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่สําคัญมากกว่าความรู้ครับหรือว่าไม่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันถ้าไม่มีความรู้สัมพันธ์มนุษยสัมพันธ์ดีอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ <ใช S 2> มันก็พอๆกันต้องรู้จักแบบว่าทํางานร่วมกับคนอื่นแล้วยิ่งถ้าทํางานกับ คนที่ต่างวัยกันเยอะบางทีการที่จะรู้จักสงวนคำพูดคือพูดได้แต่ว่าอาจจะมีการกันกรองพูดให้มันนุ่มนวลอย่าพูดอย่างอาหารน้ำใจไม่ว่าจะคนสูงอายุหรือว่าเด็กรุ่นใหม่คือตรงนี้เรื่องใหญ่คือเด็กรุ่นใหม่อาจจะเก่งเรื่องเทคโนโลยีที่แบบว่าอาจจะมองว่ารุ่นพี่เต่า ใช่ไหมอาจจะมองว่า<ต>รุ่นต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่เรียนรู้เราเรียนรู้ได้อแต่ว่าอาจจะไม่เท่ากันก็คือเอาเอาเอาจุดแข็งของแต่ละรุ่นเครับมาผสานกันแต่ว่าถ้าถ้าอีโก้สูงอ่ะ <Yeah. S 2> ยากยากจะบอกว่าพบกันครึ่งทางก็ไม่รู้ว่ามันต้องดูมันถ้าอยากทํางานให้ถ้ายึดงานเป็นประสบความสําเร็จเนี่ยแต่บางคนเดี๋ยวนี้เขาก็เปลี่ยนงานบ่อยเขาก็ไม่แคร์ hmm. ก็มันก็ลําบากกับ เจ้าของธุรกิจอ่ะเพราะการสร้างคนอ่ะมันเหนื่อยมันเหนื่อยใช่มันเหนื่อยมันต้องลงทุนทีนี้ถ้าเด็กที่เขาไม่ได้รับรู้ตรงนี้เขาจะไม่เข้าใจแต่ว่าเขาเข้าใจเขาอาจจะเข้าใจแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องของฉัน <c oughs> <c oughs> ใช่โอเควันนี้ นะ EP สองยังคุยกันมันอยู่เลยนะครับแต่ว่ามันหมดเวลาแล้วเจ๊ก <c oughs> ิ <c oughs> ้ย้อยแล้วถ <c oughs> ้าคุณผู้ฟังนะครับก็ฟังกันอยู่แล้วก็รู้สึกว่าอุพี่อ้อยคุยสนุกมากอยากให้กลับมาอีกนะครับคอมเมนต์มาบอกกันได้เดี๋ยวเชิญพี่อ้อยกลับมาอีกมาพี่อ้อยมีประสบการณ์ในหลากหลายเรื่องหลากหลายปราคาที่แบบเล่าได้ ต่อทั้งแบบทั้งวันก็ไม่หมดนะครับถ้า <laughs> อยากให้มาอีกคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับแต่ว่าวันนี้ผมและพี่อ้อยนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับส่วนครั้งหน้า TIME TO LISTENING ของเรานะครับจะพาแขกรับเชิญคนสำคัญคนไหนมาร่วมพูดคุยกันอีกต้องติดตามรับชมทาง t h e ต t t t e t i m e ของเราครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ Time m e to listening ถึงเวลาต้องฟัง